สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดวิญญาณกดเยอะๆนะคะวันนี้ข่าวเก็บตกหมูนาดงดอกมาเสิร์ฟห่อหมกข่าวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะห่อหมกร้อนๆจ้าวันนี้ห่อหมกใบอะไรเอ่ยห่อหมกใบโหระพาก็แล้วกันค่ะวันนี้มีของแซ่บๆมีหนุ่มหล่อมาให้ดูกันไปดูกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ ค่ะนี่คือหนุ่มหล่อรายแรกของเรานะคะ หนุ่มที่ใครๆหลายคนคงทวินหาใครๆหลายคนคงคิดถึงสไตล์ ของทนายโชคนะคะหายหน้าหายตาไปนานทีเดียวเชียวเขาเข้ามาเร็วแรง แต่เป็นความเร็วความแรงเป็นแสงของผีพุ่งใต้ค่ะพุ่งแล้วตกวูบลงไปอย่างรวดเร็วเรียกว่าถ้าภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่าเอตวนฟิลองไปไวมากมาไวไปไวเคลมไวแต่เรายังคงคิดถึงท่าที วิธีการพูดวิธีการใช้มือใช้ไม้ของเขาทุกอย่างมัน สะใจมาก ไม่มีใครพูดได้อย่างเขาไม่มีใครทำให้เรายิ้มได้อย่างเขาไม่มีใครทำให้เราขำได้ในความใส่ซื่อของเขาต้องบอกว่าทนายโชคเป็นคนซื่อๆนะคะ เขาเลยถูก โลกประเทศ YouTube หักหลังโดยเฉพาะคนที่หักหลังเอามีดปักหลังแล้วกรีดกรีดกรีดกลับเป็นคนที่มานั่งทวงบุญคุณว่าเป็นคนพาเขาเข้ามาในวงการ YouTube นะคะทนายปาส้นตีน3ตัวนั่นแหละ เป็นคนที่ทำให้โชคเนี่ย เหนื่อยหน่ายแล้วไม่อยากที่จะมาโผล่หน้าหล่อๆเข้ามาในวงการ YouTube ให้เราเห็นอีก น่าเสียดายนะคะน่าเสียดายเพราะว่า หลายครั้งที่เราเครียดกันกับงานโดยเฉพาะดิฉันเครียดอะไรกับงาน เปิดเข้าไปในช่องทนายโชคไม่เคยผิดหวังเลยค่ะต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยว่าทำให้ดิฉันมีรอยยิ้มและทำให้ฮาให้หัวเราะได้ตลอดสร้างคอนเทนต์ให้ดิฉันได้ด้วย ความ การแสดงออกของเขา ทำให้เรามีรอยยิ้มต้องถือว่าเขาเป็น สีสันของโลก YouTube โดยเฉพาะ YouTube สายข้างไข่ข้างแคม เราทุกคนต้องปรบมือให้ทนายโชคค่ะ ผีพุ่งใต้ของเราดวงนี้มาไวไปไวเคลมไวจริงๆ ค่ะเราปรบมือต้อนรับหล่อหนึ่งไปแล้วนะคะหล่อสองอาจจะน้อยใจถ้าเราไม่ปรบมือต้อนรับหล่อสองนะคะทนายรัชพลของเรานั่นเองทนายรัชพลวันนี้ทำคลิปสั้นๆออกมาชี้แจงกรณีของนายนรินทร์ที่โดน เป็นแพะในคดี ล่วงละเมิดทางเพศอนาจารเด็กว่างั้นเถอะ ก็ทนายรัชพลเป็นทนายให้ตั้งแต่ต้นว่าความผ่านสามศาลจนวันนี้นายนรินทร์เนี่ยพ้นมลทินนะคะและกำลังอยู่ในช่วงของการจะเรียกว่าเอาคืนก็คงจะได้คือเรียกร้องสิทธิเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองซึ่งทนายรัชพลก็เปรยๆเคยเปรยๆถึงเรื่องค่าตัวทนายมาบ้าง วันนี้ได้ออกมาแล้วว่าตนนั้นไม่ได้ทำฟรีหรอกมีค่าตัวมีค่าใช้จ่ายอยู่แต่จนทุกตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ค่าตัวเนื่องจากว่านายนรินทร์เองไม่ใช่คนร่ำรวยอะไร นอกจากที่จะไม่ได้ค่าตัวค่าวิชาชีพจากนายนรินทร์จนถึงทุกวันนี้แล้วก่อนหน้านั้นเวลาอะไรยังไงยังมีต้องควักจ่ายควักเงินช่วยนายนรินทร์ไป แต่ทนายรัชพลก็ได้ชี้แจงว่าจะได้รับค่าวิชาชีพค่าอะไรต่างๆที่ตัวเองจ่ายไปนั้นต่อเมื่อนายนรินทร์เนี่ยคือได้คุยตกลงกับลูกความไว้แล้วว่าเมื่อนายนรินทร์ได้รับเงินชดเชยเงินสินไหมชดเชยจากทาง กรมตำรวจ เรียกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติมากกว่านะคะในสมัยนี้ จากสตช.อ่ะถ้าได้รับเงินชดเชยจากสตช.ก็จะมีการจ่ายค่าวิชาชีพก็จะคล้ายๆกับกรณีหวย30ล้านที่ทนายตั้ม ทำไปก่อนได้เงินแล้ว คือพอชนะคดีถอนอายัด30ล้านได้ถึงค่อยได้เงินค่าวิชาชีพกัน ทนายรัชพลก็เช่นกันค่ะดังนั้นในระหว่างนี้ทนายรัชพลก็จึง นอกจากจะเป็นทนายแล้วก็ยังเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวตอนนี้มีโฆษณาแล้วนะคะก็กดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณาอย่าข้ามโฆษณาค่ะอีกอย่างหนึ่งจะเป็นที่เห็นความเป็น ยูทูบเบอร์เต็มตัวก็คือตอนนี้มีสินค้าขายเองแล้วนะคะ ทนายรัชพลขายแก้วค่ะใบนี้ดูเหมือนจะ350 บาทค่าส่ง100ติดต่อสั่งได้หลังไมค์หรืออะไรยังไงดิฉันจำไม่ได้แต่ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวจริงๆขายแก้วเอ๊ะทนายรัชพลหนุ่มหล่อขายแก้วยูทูบเบอร์ขายแก้วดิฉันขายอะไรดีคะขายจูบ <laughs> จะมีใครซื้อสินค้ากูไหมเนี่ย <laughs> ค่ะวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้ไอ้ขาหมูทำคลิปออกมารัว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 ดูดของคนอื่นมาในคอนเซปต์เดียวกันในเรื่องเดียวกันบางทีมันดูดจาก ช่องนี้มาทีไปดูดจากอีกช่องนี้มาทีแต่เป็นเรื่องเดียวกันนะคะแล้วตัวเองก็เอามาพูดซ้ำอีกทีหนึ่ง นี่เป็นเทคนิคการทำคลิปยังไงให้ปังถึงวันละ24คลิปนะคะ แต่คลิปแรกวันนี้เขาทำออกมาแล้วเขาก็เขียนว่าอดีตเมียอบต.
อดีตเมียอบต.ออกมาแฉออกมาขู่มีปัญหาอะไรกับดำแจ๊คนที่เขาพูดถึงอดีตเมียอบต.เนี่ยจริงๆเขาจะพูดถึงไอ้ตัวอบต.เนี่ยนะคะ คือนายสมบัติ อดีตเมียอบต.ก็ต้องหมายถึงนางขาเบียดจริงๆประโยคนี้มันต้องใช้ว่าเมียอดีตอบต.ค่ะ ราวกับว่านางขาเบียดนั้นเคยเป็นอดีตเมียของคนอื่นมาก่อนแล้วคือมาอยู่กับนายสมบัติเนี่ยไม่ได้ซิงเท่าไหร่คือเหลือเดนมาจากอีกชายหนึ่งนายสมบัติก็เลยต้องมารับของเดน ประโยคนี้จริงๆต้องบอกว่าเมียอดีตอบต.มีอดีตอบต.นี่อดีตเมียอบต.เขียนอย่างนี้เนี่ยนะคะผัวเมียเขางานเข้าเลยนะเอ้ยมึงเป็นเมียอบต.คนไหนมาก่อนเป็นเมียกูหรือเปล่าวะมึงถึงเป็นอดีตเมียอบต.ค่ะแล้วนี่ถัดมาก็มีการเน้นไว้อียานโดนเพจดังตอกหน้าหงายก็เอามาจากน้ำตาลเปรี้ยวนะคะ ดูดคลิปน้ำตาลเปรี้ยวมาทีหนึ่งอีกอันหนึ่งก็เป็นคลิปของใครไม่รู้ที่เราไม่ค่อยเห็นหน้าแต่ชอบใช้ตัวอักษรแดงๆใช่นางฟ้าซาตานไหม เนี่ยที่มานั่งพูดคือพูด ก็เป็นเรื่องเดียวกันไอ้ขาหมูก็ดูดมาทั้งคู่นะคะเป็นหัวข้อเดียวกันและไม่ได้มีอะไรสร้างสรรค์อะไรเลย อียานถูกเพจดังตอกหน้าดิฉันบอกไว้แล้วว่าต้องไปดู กฎระเบียบในการขอรับสิทธิ์ ทำประโยชน์ในที่ดินคทช.ให้ดีๆ ไปดูให้ดีๆค่ะมันมี8ข้อนะคะ มันเหมือนกับ8อรหันต์ที่ทุกคนต้องผ่านด่านแต่ดูข้อที่9ให้ดีๆค่ะ ข้อที่9เป็นข้อที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการที่จะผ่อนผัน ดังนั้น คุณไม่ผ่าน8อรหันต์แต่คุณมีอรหันต์ที่9ผ่อนผันให้จบไหมคะ พอพูดถึงที่ดินคทช.แล้วดิฉันขอเสริมอีกหน่อยค่ะ มีหลายคนพยายามจะพูดว่าอย่าถือว่าตัวเองเป็น แม่ผู้สูญเสียและจะทำอะไรผิดจะทำอะไรที่มันเกินระเบียบอะไรอย่างเงี้ยฉันทำนู่นทำนี่ก็ไม่ผิดทุกคนต้องสปอยฉันฉันสูญเสียลูกแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสปอยฉันดิฉันไม่มองว่าแม่น้องกำลังเรียกร้องในลักษณะนั้นนะคะไม่มองว่ากำลังเรียกร้องในลักษณะนั้นแต่ ให้ดูระเบียบให้ดีๆ ที่ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วดูวิธีการให้ดีๆดิฉันจำได้ว่าปลาทองเนี่ยเคยพูดว่าสปก.เนี่ยมันซื้อขายกันได้แม้จะมีกฎหมายห้ามซื้อขายแต่วิธีทำของมันก็คือโดยเฉพาะตอนนี้มีระเบียบสปก.ใหม่ออกมาปี64เนี่ยอนุญาตให้มีการเช่าซื้อ คือไม่ได้เป็นทายาทแต่มีการเช่าซื้ออะไรก็ได้แต่ต้องไปทำตรงนี้นะคะ ต้องไปทำตรงนี้กันที่ ของสปก.นั่นก็คือว่ามีคนหนึ่งสละสิทธิ์อีกคนหนึ่งไปขอรับสิทธิ์ ช้อนรับเอาไว้นะคะโดยใช้ลักษณะของ หนี้สินฉัน มีหนี้สินเยอะแล้วไม่ประสงค์จะอันนี้และฉันหาคนมารับใช้หนี้ตรงนี้แทนฉัน คนนี้ไม่ได้เป็นทายาทนะแต่เขาจะมารับผิดชอบหนี้แทนฉัน แล้วฉันก็สละสิทธิ์ให้เขาไปทำ ต้องเป็นการไปดำเนินการกันที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินอันนี้แหละค่ะคือการซื้อขาย แบบเลี่ยงบาลีเหมือนอย่างสค1เขาไม่ได้ให้ซื้อขายกันแต่ซื้อขายได้โดยการคนหนึ่งไปสละสิทธิ์อีกคนหนึ่งไปสวมสิทธิ์คล้ายๆกันค่ะนี่คือลักษณะที่อันนี้ไอ้สปก.นี่กฎหมายห้ามชัดๆนะคะว่าห้ามซื้อขายแต่เขามีวิธีทำกัน โดยที่คนที่จะมา รับเอาไว้เนี่ยต้องตรวจสอบสิทธิ์ผ่านด้วยนะก็จะต้องมีต้องผ่านด่านอรหันต์เหมือนกับคทช.คทช.ก็เช่นกันค่ะเขาให้สิทธิ์ผู้รับไว้ได้คือบุคคลภายนอกรับได้แต่ต้องไปตรวจสอบ ผ่านว่าคุณผ่าน ด่านหรือเปล่าระเบียบที่เขาตั้งเอาไว้หรือเปล่า แบบเดียวกันดังนั้นดิฉันถึงมองว่าเรื่องการซื้อขายจะมาจี้ให้ดำแจ๊ะต้องตอบว่าเธอถ้าเธอซื้อเธอก็ต้องยอมรับมานี่มันผิดกฎหมายนะมันดูเหมือนจะไม่ได้มี กฎหมายระบุว่าห้ามนะคะแต่ มีระเบียบในการที่ต้องปฏิบัติเมื่อคุณได้รับชื่อ ได้รับสิทธิ์อันนั้นมาแล้วมันมีระเบียบที่คุณต้องปฏิบัติตามที่โครงการเขากำหนดเอาไว้ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะในที่คทช.ที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยมันยังไม่มีการออกหนังสือ ให้ อนุญาตให้สิทธิ์ในการไปทำประโยชน์เพียงแต่มีการสำรวจในเบื้องต้น สำรวจในเบื้องต้นว่าที่พื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่คทช.ล่ะ แล้วมีใครอยู่ตรงไหนบ้างเขาลงชื่อกันในเบื้องต้นนะคะมีการสำรวจกันไว้ก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้มีการมาดูว่าจริงๆแล้วตอนนี้ใครอยู่ชื่ออะไรยังไง มี คุณสมบัติครบไหมแล้วก็จะถึงจะได้ให้ใบมา กรณีนี้สปก.ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราถือสปก.อยู่ในที่ที่เรารู้ว่าจะเป็นสปก.แต่ยังไม่ได้มีการสำรวจจากเจ้าหน้าที่ คนที่ถืออยู่เนี่ยนะคะสามารถไปสละสิทธิ์และอีกคนหนึ่งจะไปขอ ต่อสิทธิ์ตรงนี้ได้การซื้อขายสปก.ในลักษณะนี้จึงเกิดขึ้น เกิดในพื้นที่ที่มันเป็นสปก.แหละแต่มันยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์ เปลี่ยนชื่อกันได้ค่ะนี่คือสิ่งที่ทำกันและที่เราเรียกกันว่าเลี่ยงบาลีนั่นเองถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดค่ะเหมือนกับสค.1เนี่ย มัน อะไรที่มันไปโอนไม่ได้จริงๆมันคือซื้อขายไม่ได้แต่เขาซื้อขายด้วยการโอนสิทธิ์กันแล้วก็คุณก็ไปทำเอาให้มันมีสิทธิ์ที่จะไปโอนเองก็แล้วกัน โดยการคนหนึ่ง ถอนสิทธิ์ตัวเองอีกคนหนึ่งไปสวมสิทธิ์ นี่คือวิธีการที่ทำกันดังนั้นดิฉันพูดในแง่ของกฎระเบียบตัวกฎหมายทุกอย่างเท่าที่มีถามว่าที่คทช.ตรงนั้นเนี่ยตามกฎระเบียบเขาให้คนอื่นเข้าไปทำแทนคนที่มีชื่อ สำรวจตอนแรกว่า อย่างที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ มันสำรวจตอนแรกเป็นชื่ออีกคนหนึ่ง แต่ยังไม่มีการออกใบอะไรตรงนี้ให้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ลงพื้นที่แปลงนี้ยังด่าหน้ามาไม่ถึง เพียงแต่ว่าไอ้ที่สำรวจไว้แล้วมันชื่อหนึ่ง ดังนั้นไอ้การที่จะ เข้าไปทำแล้วไปขอรับ สิทธิ์ตัวจริงเมื่อไหร่ที่มาสำรวจเราจะไปขอรับสิทธิ์ตัวจริงก่อนตรงนี้ว่าตอนนี้กลายเป็นฉันทำการเปลี่ยนชื่อในขั้นต้นก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาตรวจจริงมันทำได้ค่ะมันอยู่ในระเบียบของการใช้พื้นที่คทช.อันนี้ดิฉันไม่ได้โกหกไม่ได้พูดเพราะว่าดำแจ๊ะเป็นแม่ผู้สูญเสียจะต้องสงสารดำแจ๊ะไม่ใช่ค่ะเราว่ากันไปตามตัวอักษรค่ะ เอาไส้เดือนหุบปากมาให้ดูให้พวกเราอุ่นอกอุ่นใจว่าอีกไม่นานนักนานนั้นจะพินาศชิบหายมันยังคงหุบปากอยู่นะคะดิฉันตอนแรกคิดว่าเขาปั้นไว้อย่างนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยจับมันแซะปากอ้าที่หลังปรากฏว่าตัวข้างๆก็อ้าปากก็อ้าอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นไอ้ตัวนี้เป็นไส้เดือนหุบปากดังนั้นขอให้พวกเรามั่นใจได้ว่าไม่วันใดวันหนึ่งความพินาศชิบหายก็จะมาถึงนานั้น ตามสิ่งอัปมงคลทั้งหลายที่บรรจุอยู่ในนาไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมยอดกุดไม่ว่าจะเป็น พงไม้ อาถรรพ์หลังศาลาจิตหำน้อยไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนหุบปากไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหมาแหงนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นขี้ที่มัน เลนมันเน่ามันเหม็นกลิ่นที่มันสกปรกโสโครกอยู่ในนานั้นนะคะสิ่งเหล่านี้จะนำความพินาศชิบหายมาให้นานั้นอย่างแน่นอนขอให้พวกเราวางใจค่ะ ค่ะนี่เป็นภาพที่ได้มาจากช่องเมเดย์เมื่อ2 ปีก่อนนะคะเป็นวันที่จำเลยสองผัวเมียอวดว่าไปจ่ายภาษี ไปที่สรรพากรเพื่อจ่ายภาษีเงินได้ในบัญชีพญานาคกับบัญชีจิตหงุดงูต้นต่อจากตรงนี้ทำให้เราสืบทราบแล้วมั่นใจเลยว่า เงินในบัญชีจิตหงุดงู 400,000 กว่าหลังจากไปจ่ายภาษีนี้แล้วเงินเหลืออยู่แสนกว่าไม่รู้ว่าไอ้300,000 กว่ามันหายไปไหนได้อย่างไร และอีกบัญชีหนึ่งคือบัญชีวัดภูหลวงมีเงินหายไป ในคลิปก่อนดิฉันพูดผิดว่าเงินหายไป130,000ที่จริงเงิน150,000เหลือ10,000มันต้องหายไป140,000ก็มาขอแก้ตัวไว้ตรงนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปต้นต่อที่เราให้เราค้นเจอว่า มันมีเงินปาริจิตหายไป300,000 กว่ามีเงินในบัญชีวัดภูหลวงเทพื้นวัดภูหลวงหายไป140,000มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลในบัญชีรับบริจาค2บัญชีแรกจริงๆค่ะ ช่วยกันดูช่วยกันประทับความจำไว้นะคะว่านี่คือบ้านที่อีเถิกเนี่ยฝันไว้ว่าจะให้ไอ้พวยสร้างแบบนี้ บ้านทรงโมเดิร์นแบบนี้ ที่อีเถิกกับลูกชายคนโตเลือกเอาไว้แล้วก็เอาไปให้พ่อดูว่าจะเอาแบบนี้ทุกคนก็ฝันกันมากอุ้ยอยากได้แบบนี้แต่ดูแล้วก็คล้ายๆกับบ้านของเสือสาอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราตามไปดูว่าพออีเถิกเอารูปบ้านเนี้ยให้ไอ้พวยดูไอ้พวยมันเสนอ แบบไหนมัน อยากทำอย่างที่เมียกับลูกอยากได้หรือเปล่ารักเมียต้องเชื่อเมียถ้าไอ้พวยไม่เชื่อเมียแปลว่ามันไม่รักเมีย พอไอ้เถิกเอาบ้านแบบง่ายๆบ้านโมเดิร์นชั้นเดียวมาให้ไอ้พวยดูไอ้พวยบอกจะทำแบบนี้บ้านสองชั้น อย่างนู้นอย่างนี้เหมือนตึกสองหลังมาเชื่อมต่อกันตรงกลางเป็นห้องโถง ก็เปิดแบบมาให้ดูคือเมียจะเอาแบบหนึ่ง ไอ้พวยมันต้องบอกว่าอุ้ยเนี่ยหมูหมูเอาแบบนี้ดีกว่าอันนี้จิ๊บจิ๊บเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จมันต้องเสนออีกแบบหนึ่งนั่นมันแปลว่าอะไรคะรักเมียต้องเชื่อเมีย แต่ไอ้พวยไม่เชื่อเมียแปลว่ามันไม่รักเมียใช่หรือไม่ แปลว่ามันไม่ได้รักเมียรักลูกมันอีเถิกอุตส่าห์เอาลูกมาอ้างนะคะอุตส่าห์เอาลูกมาอ้างไอ้พวยก็ จะทำเป็นอย่างนู้นจะทำเป็นอย่างนี้คือจะทำสองชั้นให้ได้ตอนนี้อยากโชว์ skill กูหมาแหงนชั้นเดียวมานานแล้วตอนนี้กูเลื่อนชั้นขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นสูงขึ้นก็จะทำบ้านสองชั้น ดิฉันว่าน่าจะมีฮาค่ะน่าจะมีฮาแล้วที่ฮาสุดก็คือว่าเขาจะขยายคือเขาจะถมที่นา ไอ้ตัวล็อกแรกอะที่เขาเลี้ยงปลากันเอาไว้อะนะคะ เอาอีกแล้วนะคะเหมือนสระหลังโรงครัวเนี่ย เลี้ยงปลาเอาปลาไปปล่อยเลี้ยงไว้บด จะถมที่ก็สูบน้ำออกแล้วก็เอาดินถมถมกันแล้วก็เละเทะยับเยินอันนี้ก็เหมือนกันค่ะตอนนี้กำลังสูบน้ำออกจากนาอย่างขมักเขม้น ปลาไม่รู้ได้เอาออกหรือเปล่าเห็นมีการพูดว่าเดี๋ยวจะเอาปลาไปเซฟไว้ที่อื่นแต่ปลาเอามาปล่อยเอามาเลี้ยง แล้ววันหนึ่งก็ยังไม่ปลายังไม่ทันโตยังจับกินไม่ได้ ก็สูบน้ำตอนนี้เร่งสูบน้ำออกทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะเอาดินมาถมขยายที่ตรงนั้นสร้างบ้านกัน ดิฉันมีความรู้สึกว่าคนพวกนี้นี่ ทำอะไรไม่เคยวางแผน ค่ะและนี่เป็นปกคลิปเมื่อเช้าที่อีเถิกเอาหัวนมผัวมาขายเอาหัวนมผัวมาหลอกล่อให้ FC ตาโตนะคะเอามาหลอกล่อให้ FC ตาโตดิฉันเห็นปกคลิปแล้วก็เอ๊ะ แอดมินมันเขียนผิดอีกแล้วหรือเปล่าวะ ไอ้สามพ่อลูกอย่าง ตระกูลพวกมันเนี่ย สิ่งที่มันกินมันน่าจะเรียกว่าตำชั่วมากกว่ามั้งคะมากกว่าตำซั่วนะคะไอ้ที่มันกินดิฉันว่าน่าจะเป็นตำชั่วมันถึงถ่ายทอดไปในสายเลือดชั่วๆ ค่ะและหลังจากที่เราได้ดูหัวนมไอ้พวยไปเต็มตากันแล้วนะคะดิฉันว่าอีกไม่นานค่ะถ้ายังหาเงินได้ไม่เข้าเป้าขายสินค้าได้ไม่เข้าเป้าก็ต้องขายหมากอร่อยผัวอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นหมากอร่อยของผัวอีเถิกอย่างแน่นอนไอ้พวยจะต้องออกมาจ้ำบ้าโชว์หมากอร่อยเพื่อที่จะเรียกเร้าให้คนดูเร้าหรือแล้วก็กดสติ๊กเกอร์รัวๆๆๆตอนนี้ชิมลางไปจากการที่ถ่ายให้เห็นเป้ามีแต่ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะคะแต่ยังว่าแล้วเนาะคนมันหนอนกุดมันจะเอาเป้าตรงไหนมาตึงวะ ก็เป็นการนั่งยองๆแต่ดิฉันว่าจริงๆแล้วจงใจ ให้เห็นว่าเป้ามีนะจะรอดูไหมเป้ามีนะจะรอดูไหมเป็นการโปรโมทหมากอร่อยไปในตัวรอบนี้เอาหัวนมจิ้วๆๆๆไปก่อนค่ะรอบหน้าเดี๋ยวได้เจอหมากอร่อยแน่นอนรอบหน้าจะเป็นการ อาจจะเป็นลักษณะกางเกง ขาสั้นที่มันกว้างๆอะไรหน่อยแล้วมันจะมีพรอมแพรมแวบๆแวบๆลำดับถัดไปถ้ายอดวิวยังไม่ดียังหาเงินได้ไม่พอ ยังหาเงินได้ไม่พอค่าทนายงวดนี้ต้องใส่บ็อกเซอร์แล้วค่ะต้องใส่บ็อกเซอร์มานั่งยองๆแดกข้าวครัวกลางแน่นอนค่ะรับรองงานนี้ถัดจากหัวนมก็หมากอร่อยนี่แหละค่ะ ค่ะนาคาบุรียังไม่หยุดฝันนะคะ ยังไม่หยุดฝันจะทำร้านค้าใหม่อีกแล้วตรงด้านหน้านั้นนะคะที่เขาอธิบายก็คือว่าไอ้ตรงตัวปูนร้านค้าเก่าที่มันมีระยะห่างเนี่ยเขาจะเท ให้มันกลายเป็นแผ่นเดียวกันเทเสริมให้มันกลายเป็นแผ่นเดียวกันแล้วจะตั้งร้านค้าใหม่แต่คราวนี้ร้านค้าจะหันหน้าออกนอกถนน จะหันหน้าออกนอกถนนเรียกว่าไม่หันตูดให้แดดแล้วล่ะค่ะ จะหันหน้าให้แดดไม่หันตูดให้แดดแล้วหันออกนอกถนนเพราะว่าหวังจะขายใคร หวังจะมีสินค้าที่อาจจะขายคนที่ผ่านไปมาขับรถผ่านไปมาเนื่องจากว่าถนนเส้นนั้นตอนนี้มีรถเพิ่มขึ้นเพราะว่า ถนนอีกเส้นหนึ่งคอสะพานดูเหมือนจะชำรุดแล้วคงจะต้องกว่าจะรอซ่อมกว่าจะอะไรคงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ดังนั้น ถนนเส้นหลักที่ เขาขับมาเลยต้องเบี่ยงเข้ามากลายเป็นผ่านทาง ด้านนาดงดอกก็เป็นโอกาสอันดีที่นาคาบุรีฝันไว้ว่าอาจจะพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสได้โดยการจะทำร้านค้าอาจจะทำเป็นร้านแล้วก็ให้คนมา เช่าขายของเอาของมาวางขายเอาสินค้าพื้นเมือง เอาหน่อไม้เอาเห็ดเอาอะไรอย่างนี้มาวางขายแต่ลักษณะอย่างเงี้ย มันจะต่างจาก ร้านค้าริมถนนที่แบกระดินหน่อยหนึ่งนะคะตรงที่ว่ามันอยู่ห่างออกมาเขาจอดรถแล้วเขาต้องเดินเข้ามาไกลจริงๆน่าจะมีการทำป้ายต้องทำป้ายชักชวนว่าแวะเข้ามาจอดตรงนี้เดินนิดเดียวมามีที่จอดรถแล้วก็คุณมาจอดแล้วก็เลือกซื้อถ้าทำอย่างนั้นก็พอจะทำได้ถ้าจะทำจริงๆนะคะถ้ายังเป็นความฝันเหมือนเดิมๆฝันนู่นฝันนี่แล้วก็ไม่เคยทำให้สำเร็จเนี่ยดิฉันว่างวดนี้สมควรที่ FC ของนาคาบุรีจะต้องด่ากันซะหน่อยล่ะว่ามึงจะฝันทำบ้าอะไรทุกวันวะแล้วไม่ทำตามฝันสักทีหนึ่ง ที่จริงข่าวนี้ดิฉันควรจะเอาไปห้อยไว้เป็นข่าวที่3เป็นหนุ่มหล่อคนที่3ตามหลังทนายโชคทิวากรตามหลังทนายราชพลก็จะเป็นไอชิด ตัวนี้ต้องเรียกไอ้ไปก่อนค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นอกใจดิฉันแอบไปกินอะไรกันในน้ำกับจิกโกแจแปนซะนี่ดิฉันรับไม่ได้ ชิดก็ขึ้นแคปชั่นไว้ว่าเมื่อพี่ยานว้าวุ่นชิดก็ต้องแก้ข่าวอุ้ยรักนะแคร์ด้วยใช่ไหมรักเขาอะรักนะแคร์ด้วยแค่นี้ต้องมาแก้ข่าวกันอุ้ยจุกจิกจุกจิกจุกจิก อย่างนี้ต้องให้ชื่อหัวข้อว่ารักนะแคร์ด้วย เมื่อพี่ยานวาวุ่นชิดก็ต้องออกมาแก้ข่าวอุ้ยแต่ละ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  อีเถิงต้องหึงแน่นอนเลยแบบเนี้ย ดิฉันว่าคนที่คิดต้องแก้ข่าวที่จริงไม่ได้คิดจะบอกดิฉันหรอกน่าจะแอบบอกแมวเหมียว สักเมียวเมียวสักตัวเล็กๆตัวน้อยๆน่ารักน่ารักว่าเมียไม่ต้องกลัวนะเมื่อวานนี้พี่ตูดยังไม่บานแพ้แว่นะไอ้จิโกยังไม่ได้กล้ำกายพี่ ส่วนจิโกเองก็คงต้องไปแก้ข่าวกับเมียอยู่เหมือนกันนะ ผมยังบริสุทธิ์นะ ประตูหลังผมหนีบแน่น <laughs> ก็เป็นเรื่องอะไรที่ล้อเล่นแซวกันเล่นๆนะคะอุ้ยรักนะแคร์ด้วย โอ้ชุ่มชื่น